นำไปเพราะว่าปักตะกร้าลืมไป
ระหว่าง เดี๋ยวระหว่างน้องระหว่างน้องร้องเพลงนะคะเพลงแรกที่เขารักกันนะคะเดี๋ยวเราจะเปิด ให้ปักตะกร้าสินค้า
พิเศษเป็นตะกร้าตะกร้าพิเศษสำหรับน้อง
เป็นตะกร้าพิเศษของน้องนะคะ
น้องพู่กันกับน้องแมงปอนะครับตะกร้าพิเศษ
อ่า เอามาเป็นตะกร้าพิเศษนะคะ
เป็นตะกร้าพิเศษ
เพราะว่าเดี๋ยวจะผิดกฎของ TikTok นะต้องมีการปักตะกร้าวันนี้ คือตอนนี้ลูกค้าจะรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะ ชื่อว่าวิซีโซฟนะคะสบู่แอล
อ่า
ดี สบู่แม่ตักนะคะเดี๋ยววันนี้จะให้น้องกลับไปใช้ด้วย
อ่า
ลูกค้าหลายๆท่านใช้อยู่แล้วแต่ราคานี้ตักยังไม่เคยเปิดเดี๋ยวราคานี้นะคะวันนี้เราจะให้พิเศษสำหรับลูกค้าใน TikTok นะคะและทุกที่เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ใครอยากจะได้ปกติราคาก้อนเดียวนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทปกติราคาก้อนเดียวสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
อืม น้องแกะแกะโชว์หน่อยมีถุง
ลองแกะดูนะคะ
พร้อมถุงตีฟองข้างใน
ลองแกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง
พูดมากไม่ได้เอาทุกคนเข้าใจอ่ะน้องแกะเลยครับ
ลองแกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้างทุกคนเห็นใช่ไหมคะ
น้องน้อง น้อง น้องแมงปอช่วยพี่หน่อย
อ่า ลองแกะดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะ
มันพูดไม่ได้นะครับใน TikTok อันนี้เป็น
ทุกคนจะเห็นนะ ทุกคนจะเห็นนะแต่ตะกร้าจะหมดเร็วมากเพราะว่าของเราสินค้ามีจำกัดนะเป็นรอบพิเศษลองแกะดูนะคะได้ไปแล้วลองแกะดูแอดมินขาขอตะกร้าราคาพิเศษนะคะ
อนุญาตนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ
ก้อนละสองร้อยเก้าสิบไม่ต้องจ่ายวันนี้เอาไปในราคาที่
ดูเอารีวิวไว้หน่อยรีวิวหน่อยแป๊บหนึ่งฮะ
รีวิวเยอะแล้วค่ะรีวิวเยอะแล้วค่ะ รีวิวเยอะแล้วค่ะนะ
น้องชูนะนี่นี่
รีวิวเยอะแล้วนะคะเอาไปที่แปดสิบเก้าบาทแปดสิบเก้าบาทเปิดตะกร้าค่ะ
แปดสิบเก้าบาทวันนี้สนับสนุนพวกเราได้วันนี้สบู่วิกซี
เอาอย่างนี้
ดูรีวิวได้ครับในตะกร้า
โทษนะคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวทุกคนรอดูเซอร์ไพรส์ที่แม่ตักจะให้น้องได้เลยค่ะ
เตรียมตัวนะแมงปอ
เตรียมตัวดูเซอร์ไพรส์นะคะ
อ่า
ระระวังนะคะอ่าแปดสิบเก้าบาททุกคนดูนะคะว่าได้อะไรบ้างแปดสิบเก้าบาทได้พูดได้ไม่เยอะแต่ดูว่าได้อะไรบ้างแปดสิบเก้าบาทนะคะ
อ่ะ อ่ะไม่พูดเยอะนะฮะ แปดสิบเก้าบาท
ตอนนี้ อ่าตอนนี้ตะกร้ากำลังจะไปแล้วนะคะตะกร้ากำลังจะหมดนะคะ
คูณเอาเองจะเอากี่ก้อนคูณเอาเองนะจ๊ะ
อ่า
ให้วันนี้วันเดียวนะครับแปดสิบเก้าบาท
อ่าจะเอากี่ก้อนดูเอาดูนะเออ
ฉบับน้องแมงปอ
ใช
กับ่น้องพู่กัน
อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่า เดี๋ยวให้หนูร้องเพลงเสร็จเดี๋ยวพี่มีเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้อ่าแม่แม่กดได้เลยค่ะ แปดสิบเก้าบาทค่ะเอากี่ก้อนคูณเอาเองเลยค่ะ
แปดสิบเก้าบาทคูณเอาเองนะฮะ วันนี้ตะกร้าละแปดสิบเก้าบาทเท่านั้น
อ่ะ
ย้ำนะครับ
ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวพี่ถือให้หนูดีดเพลงได้เลยลูก
ย้ำตะกร้าพี่หน่อยนะ
แปดสิบเก้าบาทนะคะโอเค แปดสิบเก้าบาทนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงพร้อมๆกันค่ะ
นี่กดจน TikTok ผมเด้งเลยฮะ
กดเยอะจน TikTok เด้งเลยนะคะ
ขอโทษนะครับโทษทีครับ อันนี้ออกมาเลยดีกว่ามั้ง
อ่ะ ไปลูกอ่ามาฟังเพลงกันมา ไม่เป็นไรค่ะลูก อุ้ย น่ารักป้าเธอดีได้ฉันอย่างนี้บ้างดิวันหลังอ่ะ
โอ้แค่ดิดลูกแก้วเป็นอย่างเดียว
ไม่มีเงินทองมากองให้เจ้า เป็นเจ้าสาวในวันวิวาห์เป็นแค่เพียงคนธรรมดา ไม่น่ามอง อยากจะมีเงินทองให้เจ้า เป็นเจ้าสาวเป็นคู่ครอง ผมก็กลัวจริงๆนะน้อง
ออก
กลัวเธอลำบากใจ
เพลงเราอะพิมพ์ในเพจคนจะได้รู้ว่าทำแปดร้อยเก้าเก้า
ก็อยากจะทำให้ดีกว่านี้สักหน่อย แต่กลัวว่าน้อยเกินไป แค่คำว่ารักน้องสาว จากคนไม่ไร ให้เธอหมดใจ และมีแค่เธอคนเดียว ไม่มีเงินทองไปขอกันดา เงินสามแสนหาพี่หาไม่ได้ มีแต่หัวใจร้ายๆ ที่ให้ได้ไหมน้อง วอนขอกันดารอพี่ได้ไหม สี่ปีผ่านไป เก็บได้แน่นอน กินคำว่ารักไปก่อน เห็นใจพี่เถิดงามงอน รอพี่ได้ไหม
เพราะมากอ่ะ
เมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะครับ
เจ้าสาวกับคนจนครับ
อ่าเจ้าสาวกับคนจนมาตรงใจเราเหรอ
มัน มันตรงใจเราเหรอเพลงเนี้ย
ผมชอบครับ ชอบ
ชอบ คือที่ชอบเพลงนี้เพราะว่า
เนื้อหาเหรอ
เนื้อหาหรือว่า
ความรู้สึกมันตรง
ใช่ผม
ความรู้สึก
ใช่ไหม
ใช่ผมชอบแบบเนื้อหาในเพลงอะไรอย่างนี้ครับ
คือมองผมมองนะ เป็นผู้ชายเหมือนกันจะมองความรู้สึกของน้องได้นะว่า คือความรู้สึกที่เขาพูดออกมาเขามีความมั่นใจนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่า
เขาไม่กึกกักในคำพูดเลยนะ
เขาไม่กึกไม่กักที่จะพูดเพราะสิ่งที่สะท้อนออกมานั่นคือความรู้สึกของเขาจริงใจ
ความจริงใจของเขาอ่ะ
คือเด็กอายุ ยี่สิบเอ็ด เดินเข้ามาบ้านผมกับบ้านคุณตั๊กเนี่ย เขามีความเขาเรียกประมาทไม่มี แต่ความมั่นใจที่เขามีคือความอะไรรู้ไหมความรักที่เขามีต่อผู้หญิงคนนี้
ใช่
คือเด็กความรักมันอาจจะรู้สึกว่าจริงๆมันเด็กจริงไม่ใช่เลยนะครับผมกับคุณตั๊กคบ
ไม่ใช่ความรักเด็กๆเลยนะ
ไม่ใช่เด็กนะฮะคนอายุยี่สิบเอ็ดอย่างผมกับคุณตั๊กคือคบมาตั้งแต่ตอนนั้น และรู้เลยว่าคนดูถูกเรามามากเหลือเกินว่า
ใช่
ไอ้จะไปกันรอดเหรอเนี่ยตั๊กนะ
อืม ตักกับเบียร์อยู่ตอนที่เบียร์มาอยู่ตักกับเบียร์อายุยี่สิบต้นๆนะคะแล้วตักอะ
ยี่สิบเอ็ด
ตักอายุเยอะกว่าเบียร์ คือเจออุปสรรคเยอะมากเมื่อกี้พี่เล่าให้ฟังแล้วนะอุปสรรคเยอะมากอยู่มาจะสิบหกปีแล้วจนมีลูกสาวคนหนึ่ง
อืม
พอพี่ได้แบบเหมือนฟังเรื่องราวของเราสองคนพี่ทำให้พี่รู้ว่าจริงๆพี่กับพี่เบียร์ขายของตลาดนัดกันมาก่อนนะ
อืม
เพราะพี่อะเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดกันมาก่อนจนมาถึงทุกวันนี้ได้อะพี่เลยบอกว่าวันหนึ่งอะถ้าวันหนึ่งอะเราสองคนอะประสบความสำเร็จหรือว่ามั่งมีขึ้นมาพี่อะเป็นกำลังใจให้เราจับมือกันแน่นๆนะ
ครับ
เพราะว่าเหมือนที่พี่บอกเลยเมื่อกี้เงินทองเนี่ยใครมีก็ได้แต่ความซื่อสัตย์ความดีความรักที่มีให้กันน่ะไม่ใช่ใครทุกคนที่มีก็ได้นะ มันมีได้แค่เฉพาะบุคคลเท่านั้นนะ
ครับ
บางคนมีเงินไปยังไม่มีความสุขเลย
อืม
แต่ความรักดีๆอ่ะคู่รักดีๆหรือคนรักดีๆหรือวันนี้อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเราอ่ะโชคดีมากที่ได้เจอคนดีๆเพราะวันนี้สถานะยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ อันนี้พี่แบบซึ้งมากและอีกอย่างหนึ่งทุกคนคะทุกคนรู้ไหมว่าที่ทุกคนช่วยกดตะกร้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
นะคะ เดี๋ยวทุกคนช่วยกดตะกร้าเดี๋ยวจะให้ดูของที่ตั๊กเซอร์ไพรส์น้อง
อืม
ของที่ตั๊กเตรียมมอบให้กับน้อง ทุกคนช่วยกดตะกร้า
เอาไปว่าเนี่ยในนี้ไม่ได้พูดไม่ได้บอกน้องมาก่อนนะครับ
ไม่ได้บอก
ผมกับคุณตั๊กนะครับเห็นเด็กสองคนนี้
ใช่
นะครับอย่างอื่นเราช่วยมาเยอะมากนะครับวันนี้ไม่ได้มาเพราะว่าน้องเขาดังนะอย่างเดียวนะวันนี้บอกเลยน้องก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนรักและเอ็นดูและคน่ดีคู่นี้เขาอันตอนนี้เขาไม่ได้เป็นแฟนกันนะเขายังเป็นเพื่อนและทำความเข้าใจกันอยู่นะครับตอนนี้ถ้าถามกี่เปอร์เซ็นต์มันวัดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าถามความรู้สึกดีไหมผมว่าสองคนนี้รู้สึกดี
ใช่ คนดีด้วย ใช มันต้องใช้ความรู้สึกเขาอ่ะใช่ รู้สึกดีต่อกัน
ดีกันแน่นอนและสองสองคนนี้
แต่แต่ไม่อยากให้แม่แม่แบบว่ามัน
ไปกดดันน้อง
กดดัน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาจะรู้สึกอึดอัดเดี๋ยวมันต้องเป็นการพัฒนาความรักแต่ตักเชื่อนะว่าเขาอ่ะรู้ว่าใครหวังดีกับเขา
อืม อืม
อ่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าใครอ่ะหวังดีกับเขาแล้วคนนี้เขาก็จะรู้ว่าคนนี้อยู่ข้างเขาคนนี้เขาจะรู้ว่าคนนี้อยู่ข้างเขาคือมันเป็นความรู้สึกเขาสองคน เขายังเด็กกันอยู่ยังเด็กกันอยู่นะคะแล้ววันนี้ไม่พี่ถามว่า คือถ้าพี่มอบของให้อย่างหนึ่งเมื่อกี้พี่ถามแล้วเนาะ
ครับ
ว่าถ้าพี่มอบของให้อย่างหนึ่ง
ค้างแล้วอ่ะ
ค้างเหรอตอนนี้
ใน TikTok ช่องพี่ครับ